โอเคผมก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่ผมเองนะครับ OverAllain นะครับวันนี้นะครับผมนะเราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Ro-Ghoul นั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิวคากุเนะหรือคาคุจาของ Tatara นะครับมาเร็วไปเร็วนั่นเองโอเคนะครับผมนะเราจะมารีวิวทุกร่างของ Tatara นะครับซึ่งก็มี2ร่าง ร่างแรกนะครับนี่มัน stage Tatara ร่างแรกนะฮะใช้ RC ประมาณ0นั่นเองคือมึงซื้อมามันก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นบิคาคุนั่นเองนะครับซึ่งการจะกดใช้ก็คือการกดเลข1มาเร็วไปเร็วนะครับ เลข1ก็จะประมาณนี้ครับคือรูปร่างก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งก็ผมขอมารีวิวตรงนี้นะเพราะว่า ตรงอื่นแม่งมีสงครามกันกูขอมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะกูไม่มีเซิร์ฟ VIP ด้วย โอเคผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผม skill แรกเลยคือ skill kick นั่นเอง skill kick ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ซึ่งกูไม่มี monster ให้กูตีก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ skill kick ก็จะเป็นการตีรัวๆมันก็รัวนะเนี่ย ก็รัวอยู่พอสมควรนะครับผมนะ skill ต่อไปเลยแล้วกัน skill ต่อไปคือ skill E นะฮะ skill E จะเป็นการจึ๊บอันนี้เป็นการ กด skill E แล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามนะกระเด็นนะเองนะก็จินตนาการเอาเองแล้วกันตอนผมกดเนี่ยมันจะกระเด็นนะกดปุ๊บฝั่งตรงข้ามจะกระเด็นโอเค skill ต่อไปคือ skill R นะ skill R ก็ อันนี้ skill R นะตอนกดปุ๊บมันจะจับศัตรูมาใกล้ๆเรานั่นเองนะก็ดูจากท่าทางก็จะรู้นะ skill R เนี่ยจะเป็นการจับศัตรูมาหาเรานั่นเองนะโอเค skill ต่อไปเลยกัน skill ต่อไปคือ skill F นะฮะ skill F ก็เป็นการ กด จึ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวดูอีกทีนึงแอนิเมชัน อันนี้คือท่าจ้วงนะ ถ้าโดนศัตรูมันก็จับทุ่มนั่นเองนะเป็นการจ้วงแทงแล้วก็จับทุ่มมันจินตนาการเอาเองแล้วกันหรือถ้ามึงอยากเห็นกันชัดๆก็ไปซื้อกันเอาเองนะกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะฮะร่างแรกก็จบไปแล้วกูรีวิวแบบรีบรีบรูดสุดๆร่างต่อไปคือร่าง2ร่าง2ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งก็ สีก็ประมาณนี้แหละ <laughs> และเราบอกไว้ก่อนนี่คือไม่ใช่รหัสผมนะรหัสเพื่อนผมเองที่เล่นกันทุกครั้งโอเคมา skill แรกเลยแล้วกัน skill แรกคือ skill kick นะฮะ skill kick ก็จะประมาณนี้นะ นี่ skill kick เนี่ยนี่ ซึ่งก็การคลิกก็จะประมาณนี้นะครับคือแบบต่อยรัวๆเนี่ยจึบจึบจึบโอเคเรียบร้อยนะฮะ skill ต่อไปคือ skill E นะฮะ skill E จะเป็นการพ่นไฟ skill E จะเป็นการพ่นไฟนะฮะซึ่งก็ถ้าอยากจะใช้ skill นี้ได้นานๆเราต้องกดแช่นะฮะจึ๊บเนี่ยถ้าเราต้องกดแช่ถ้าเราไม่กดแช่นี่คือ มันก็จะไม่พ่นเลยนะฮะเนี่ยกดเนี่ยอันนี้ผมไม่กดแช่ไม่พ่นเลยผมกดแค่ทีเดียวไม่พ่นเนี่ยอีกรอบนะไม่พ่นโอเคนะครับผมนะก็ถ้ากดแช่มันก็จะพ่นแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคไป skill ต่อไปคือ skill R นั่นเองนะ skill R ก็จะเป็นการ กดจะเป็นการแบบทุ่มเนี่ยเอาไฟทุ่มไปอย่างนี้นะฮะนี่มันก็จะเป็นไฟรอบๆอีกทีเนี่ยมันก็เป็นการเอาไฟทุบรอบๆแล้วมันก็จะสร้าง damage นะฮะแรงมากๆแรงพอสมควรนะ skill ต่อไปเลยกัน skill ต่อไปคือ skill F นะครับ skill F จะเป็นการนี่ครับจับมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ทุบพื้นไปนะฮะซึ่งถ้าโดนศัตรูมันก็จะต่อยด้วยนะฮะซึ่งก็ ไม่มีให้เห็นหรอกเพราะว่ากู หมดประโยชน์หมดสิ่งที่จะทำละก็ให้เห็นประมาณนั้นนะครับผมนะก็โอเคแล้วผม ก็จะประมาณนี้ครับการรีวิว Tatara <laughs> เขาเรียกว่ารีบเว้ยเนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะการรีวิว Tatara เดี๋ยวพาไปดูราคาอีกว่าราคาเท่าไหร่นะฮะโอเค ไปดูกันดีกว่า
A few moments later.
มาเรามาถึงกันแล้วนะครับทุกผู้ชมโอเคถึงแล้วมานะฮะครับนี่ครับผมนะเลื่อนมาก่อนอยู่ไหนวะ นี่ครับ Tatara ไม่ต้องสนใจพวกนี้มั้ง ทำไมไม่เห็นแล้วกันนี่นะครับ Tatara นะครับบิคาคุนะฮะ rate ประมาณ high นะกันนี้ครับมี2 stage นั่นเองนะฮะราคามัน150ล้านนะฮะแล้วคุณก็ต้องฟาร์มเยอะดูพอสมควรนั่นเองนะครับซึ่งก็ลืมบอกไปเลยว่าร่าง2คือนี่ครับใช้ RC ประมาณ7,500,000นะครับผมนะซึ่งเราต้องมีเลเวลประมาณพันขึ้นเท่านั้นนะครับถึงจะใช้ได้ถึงคุณจะมี RC ประมาณ7,500,000แต่ถ้าคุณเลเวลไม่ถึงพันก็เสกไว้ได้นะครับโอเคผมก็การรีวิว Tatara ก็จะประมาณนี้นะผมนะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ตายไปซะไอ้แก่ <laughs> ก็เชียร์แล้วมาใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมนะ ก็การรีวิวก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็เจอกันใหม่นะครับใน การรีวิวถัดไปหรือ EP หน้าของหรือเกมหน้านั่นเองก็เจอกันใหม่นะครับผมนะบายสวัสดีครับเย้
走れソリよ風のように月見原をパドルパドル。